อ้าวนายคำแก่นวันนี้มาหาครู มีเรื่องอะไรเหรอ
คุณครูครับ ผมอยากรู้ว่าเดือนที่มีสามสิบเอ็ดวันมีกี่เดือนครับ
เดือนที่มีสามสิบเอ็ดวันเป็นเดือนที่ลงท้ายด้วยคม มีเจ็ดเดือน คือเดือนมกราคม มีนาคม พฤษภาคม กรกฎาคม ตุลาคม แล้วก็เดือนธันวาคม ส่วนเดือนที่มีแค่สามสิบวัน เป็นเดือนที่ลงท้ายด้วยยนต์ มีสี่เดือน คือเดือนเมษายน มิถุนายน กันยายน พฤศจิกายน
แล้วเดือนไหนที่มียี่สิบแปดวันครับครู
เดือนที่มียี่สิบแปดวัน มีเดือนเดียวคือเดือนกุมภาพันธ์ไง
ผมว่ามันไม่ใช่นะครับครู ผมเห็นทุกเดือนก็มียี่สิบแปดวันนี่นา
และผีปอบ
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ